สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตพลกระแม่ง วันนี้เรามาอยู่กับหน่วยกู้ภัยสกูตเตอร์นะครับ ก็ผู้ชมที่เห็นหน้าผมอย่างเดียวนะครับ เป็นกล้องนะ โอเคครับเราจะมาเล่นหน่วยกู้ภัยกันนี่เห็นแล้วใช่ไหมเฮ้ย รับแจ้งเหตุมีรถเครื่องบินได้แล้วก็ไปติดเสาไฟฟ้าที่ป่าโอเคครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ป่าสายหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปครับโอเคเรารีบไปกันเถอะแจ้งเหตุ ไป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  ไปกันเลยครับไปกันเลย ไปเลยผู้ชมซิ่งกันเลย ตอนนี้ก็ผู้ชมไม่ได้เห็นอะไรนะครับ โอ้ไปกันเลยด่วนด่วน ตอนนี้เร่งด่วนนะครับเร่งด่วน โอเคใกล้จะถึงแล้วโอ้ ไปกันเลย โอเคถึงจุดเป้าหมาย จุดเป้าหมายนะครับ โอเคครับผม อยู่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รถเครื่องไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ส่งให้ดู นี่เลย นี่เลยนะครับ นี่แล้วก็ขับประมาณนี้นะครับผู้ชม โอ้นี่มันเสาไฟฟ้าหักล้มโอ้โหนี่เลยโอ้โห ที่เหลือนี่คือเรามาตรวจสอบเลยนี่ ไม่ ฮะรถแจ้งเหตุตอนนี้จะพร้อมกับศูนย์เรามีธุระ จริงเหรอมีธุระอีกแล้ว เฮ้ยชอบมีธุระเหลือใบ ศูนย์ของเรานี่ชอบมีธุระจังนะผู้ชมนะ เดี๋ยวเราต้องไปที่ศูนย์ ที่ศูนย์เราต้องผ่านเมืองตอนนี้เราอยู่ในป่าที่ไม่มี ผู้คนแม้แต่ใดๆ โอเคเราสู้ใจนะครับไปกันเลย เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ ไฟเดี๋ยวผมก็ไปซื้อมา ตอนนี้เราอย่า สู้ๆนะครับเรา รีบนะครับเรารีบ ไปที่ศูนย์เปิดหัวไปเลย ไปกันครับไปกัน ไปกันเลย เดี๋ยวนะครับตอนนี้ เจอแล้วนะครับตอนนี้ฉุกเฉิน เอาได้ พร้อมตัวตะลุยกัน โอ้ ความเร็วเลยนะฮะ ต่อจังหวะนี้ ความเร็วต้องมาก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ ฉุกเฉินนะครับ โอเคไปเรื่อย ผู้ชมไม่เห็นในนั้นขอไปนะครับมันติดเองนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ ยาวไปยาวไป เราก็จะถึงจุดเป้าหมายตรงนู้นนะครับ เราติดไปเรื่อยๆเลย โอเคศูนย์ของเราอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวไปเข้าศูนย์ก่อนนะครับ รีบด่วนเลยนะครับรีบด่วนเร่งด่วน โอเค ไปกันไปกัน รีบเลี้ยวกลับศูนย์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูศูนย์ของเราว่าเป็นยังไง เปลี่ยน นี่เลยนะครับ ศูนย์ของเรา ศูนย์ประชาการของเรา อันนี้ปกติเป็นที่เขาอะไรที่เขาเรียกว่าเขาแข่งนกนะครับ แต่เราก็มาแปลเป็นศูนย์ของเรา เราสามารถมานั่งดูวิวได้นะครับ นี่นะที่ป่า ก็ตอนนี้หน่วยกู้ภัยสกูตเตอร์ ต้องขอลาไปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แชร์ หรือว่ากดติดตามให้ช่องเด็กชายนรัตพลด้วยนะครับ ยังไงหรือ bye bye สิครับผู้ชม กลับศูนย์แล้วก็ต้องกลับบ้านนะครับ ตอนเย็นแล้วนะครับ bye ตี 3อยู่เลยยังไม่เย็น